จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับจริง
ก็คือ return
ก็ ใช่ครับใช่
เออ
ครับ
นานหรือยังคะทำไมถึงแบบกลับไปคุยกันใหม่กลับไปคบกันใหม่
โหถ้าถามว่าทำไมเนี่ยผมตอบยากเลยอะแต่มีความรู้สึกว่าเรา ในช่วงเวลาแรกคือเหมือนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราเรียนรู้กันอยู่ก่อนที่เราจะมีปัญหาแล้วก็เลิกกันไป แต่ก็พอกลับมาครั้งนี้ก็ดีดีกว่าครั้งแรกเยอะมาก
อืม อืมอืม
ก็เหมือนว่าเรา แยกทางกันไปเรียนรู้ตัวเองน้องเขาก็ไปเรียนรู้ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราเองเราก็ได้ทบทวนตัวเองมาพอสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับไปคุยกันอะไรปุ๊บก็กลับมาคุยกันคบเหมือนเดิมครับ
เออ แต่ว่าฝั่งเราเป็นฝั่งที่แบบเดินหน้ากลับไปลองศึกษาไปเปิดใจคุยกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ครั้งนี้ทำไมมันดีกว่าครั้งก่อนนะเพราะอะไรเราโตขึ้นหรือว่าไงฮะอินดี้
คือผมมีความรู้สึกว่าตอนในช่วงเวลาแรกอะมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นต้องเล่าย้อนก่อนว่าเป็นช่วงเวลาล็อกดาวน์
อืม
เป็นช่วงเวลาล็อกดาวน์ครั้งแรกซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับน้องบ่อยมากทำอาหารกินที่บ้านออกกำลังกายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีชวนไปวิ่งที่สวนอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นเหมือนทำกิจกรรมด้วยกัน
อืม
แล้วคือตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มีเวลาที่แยกกันสักเท่าไหร่เราก็เลยไม่รู้ว่า space
อืม
ระหว่างความห่างถ้าแยกกันปุ๊บจะเป็นยังไงตอนนั้นคือเราไม่รู้เพราะว่าเราแบบใช้ชีวิตเรียนรู้อยู่ด้วยกันปกติแต่พอ ห่างกันไปในตอนนั้นก็เหมือนเราได้อยู่คนเดียวเราได้ทบทวนคนเดียวผมก็อันนี้ผมไม่ทราบว่าน้องเขาก็ทบทวนอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าตัวเราเราก็รู้อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
กลับมาครั้งนี้เราต้องแก้ไขจุด ที่มันเคยแบบมีผิดพลาดหรือไม่ถูกใจกันมันอะไรไหมคะกลับ
อืม
นิดหนึ่งครับพี่นิดหนึ่งเพราะด้วยตัวธรรมชาติของน้องเขาเองอ่ะเขาไม่มีปัญหาเรื่องการทำงานของผมอยู่แล้ว
มาครั้ง
เออ
คือซึ่งถ้าของดีเองเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องการทำงานปุ๊บเนี่ย จะไม่มีปัญหาอะไรเลยในชีวิตเขาเพราะว่าดีเป็นคนที่สบายๆง่ายๆอยากไปไหนอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นคือไม่เคยมานั่งจิกจู้จี้แบบ
ค่ะ
fix อะไรอย่างงี้ก็คือแบบเรื่อยๆสบายๆครับ
อืม ระหว่างที่ช่วงที่เราแยกกันไปตอนนั้นมันก็มีข่าวว่าเราก็มีสาว
ครับ
ความคนใหม่
คนใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยตอนนั้นมันต้องเคลียร์มันลำบากไหมที่แบบว่าเราจะต้องเหมือนแบบก็มีอีกคนนึงเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ถึงขั้นว่าเราเคลียร์หรือลำบากครับพี่เพราะว่าเราไม่ได้ว่าเราแบบ เปิดอะไรขนาดนั้นแล้วด้วยการที่ห่างกับน้องเขาไปคือเหมือนเราก็ไม่ได้ตัดขาดกับเขาเราไม่ได้ว่าเราแบบบล็อกทุกอย่างเขาติดต่อเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังมีคุย
อืมอืม เออ
ถามไถ่เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่บางทีผมก็ ของแบบพวกรองเท้าพวก
เออ
เสื้อแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ใน <laughs> รถน้องเขาบางทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่ได้ถึงขั้นแบบตัดขาดเลย
เออ
เราไม่ได้บอกว่าแบบ เลิกก็คือจบเลยไม่เอาแล้วอะไรอย่างงี้ไม่ถึงขนาดนั้น
ณตอนนั้นก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ถึงแม้แบบ
ใช่ใช่ครับใช่ๆเพราะว่าตอนที่แยกกันไปตอนที่เลิกกันไปตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรา
เป็นสามี
เราไม่ได้เลิกกันแบบเกลียดอะพี่
อืม
คือไม่ใช่ว่าแบบ ผมไม่มีคนอื่นน้องไม่มีคนอื่นไม่เลยคือเป็นการแบบเออคุยกันดีๆ
อืม เออ
ตกลงกันดีๆเฮ้ยลองมี space ไหมลองแยกไหมอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ
ใช่ก็เลยไม่ได้แบบ ขาดกันอะไรขนาดนั้นใช่
แล้วน้องคนที่เขาเข้ามาช่วงระหว่างขั้นกลางเราอะฮะ น้องชื่อปอนปะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับครับ
เออเราบอกเขาไหมตรงๆว่าเออแบบ เราอ่ะเราจบกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไป return คนเก่า
คือเราก็บอกเขาตรงๆครับเราก็บอกตรงๆแต่ว่า มันก็เกิด ปัญหานิดนึงแต่เราก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาที่กระทบกับเรามากสักขนาดนั้นที่ว่าเฮ้ยเราแบบ impact เราขนาดนั้นแต่ว่าเราก็คุยตรงๆครับพี่เราไม่ได้ว่าเรา
อืม
เปิดแบบเปิดรับเขาขนาดนั้นเพราะด้วยตอนนั้นคือเราก็เพิ่งแบบแยก
เออ อือฮะ
กับแฟนของเราไป
ไม่เกี่ยวกับที่ว่าน้องเขามีข่าวว่าแบบเคยมีอะไรมีลูกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอินดี้
อะไรอย่างงี้ อืม โห ก็คือตอนนั้นน่ะตอนนั้นผมไม่ทราบ
อืม
คือให้พูดกันตรงๆคือยอมรับเลยผมไม่ทราบจริง
อืม
ไม่ทราบเลยแล้วคือ moment แรก
ตอนที่คบกับเขาเหรอครับไม่ทราบ
ไม่ทราบ
อืม
ไม่ทราบแล้วเขาเลือกที่จะไม่บอก
อืม
เขาเลือกที่จะไม่บอกผม
แล้วพอมีข่าว
แล้ว คือเขาก็ ชวนคุยในเรื่องของนี้ว่าเออเราโอเคไหมกับการที่แบบมีถ้าแบบมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนแยบถามอ่ะใช้คำถามใช้แบบใช้คำพูดแยบถามดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมารู้อีกที
อืม
ครั้งแรกเขาก็เลือกที่จะบอกอ๋อไม่มี
อืม
ยังเลือกที่จะแบบอ๋อไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งผมก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติ ก็มายอมรับกับผมเลยเออที่ชวนคุยวันนั้นอ่ะสรุปว่าเรามีนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไง
เราก็ตกใจไหม
คือมันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบอ้าว เออแล้วครั้งนั้นถามทำไมว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็พอมา ครั้งที่สาม ก็เหมือนกับเขาก็มา ขอโทษเราว่าเอ้ยขอโทษนะที่โกหกหรืออะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ซึ่งผมก็ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเรื่องแบบเนี้ยมันใหญ่มากนะที่ไม่ควรจะมานั่งโกหกกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ใช่แล้วหลังจากนั้นคือผมก็เหมือนกับแบบก็ไม่ได้รู้สึกดีแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าตัดขนาดนั้น
อืม
แล้วพอมา ก็กลับไปตกลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามเขาก็โยนเขาบอกว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกเขานะ
อืม
แต่เป็นลูกของน้องเขา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย คือครั้งที่สามเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยไม่ละ ไม่ละ
เราก็เลยขอยุติความ
อืม
ใช่เราก็เลยยุติเลยใ
สัมพันธ์
อืมอืมอืม
ช่เพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมมีความรู้สึกว่าเรื่องแบบเนี้ยมันคือส่วนตัวเรามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
ค่ะ
เรื่องการมีลูกเรื่องการอะไรมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย
อืม
ค่ะ
คือผมไม่ได้มานั่งรู้สึกว่า คนเนี้ยมีลูกแล้วไม่ดีนะผมไม่เคย judge ไม่เคยเลย
อืม
เพราะว่าความคิดของคนแต่ละคนผมเชื่อว่ามันแตกต่างกันไปอ่ะ
อืม
คนนี้อยากมีลูกเร็วคนนี้อยากมีลูกช้าผมไม่ judge ความคิดใคร
อื
แต่ผมจะจัดต่อเมื่อคนเนี้ยเดินเข้ามาแล้วโกหกผม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาโกหกผม3 รอบ
อืมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ยุติเออ
ผมเลยยุติเลยใช่
พี่ขออนุญาตถามว่าเราเสียความรู้สึกอย่างเงี้ยคือกับคนนี้เราตัดขาดความสัมพันธ์เลยใช่ไหม คือไม่พร้อมที่จะติดต่อไม่พร้อมจะเป็นเพื่อน
ผมเสียความรู้สึก ผมเสียความรู้สึกตรงที่ว่าผมเสียความรู้สึกตรงที่ว่าบางทีคนมาด่าผมเนี่ยมาด่าว่าเฮ้ยอินดี้แม่งทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือผมก็อันนี้เป็นครั้งแรกผมต้องบอกพี่ก่อนเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกมาพูด
อืม อืม
ว่าแบบเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงใช่แต่ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับน้องแฟนเก่าผมเลย
เออ
คือเขาไม่ได้มานั่งแบบจี้ผมเขาไม่ได้มานั่งแบบกดดันไม่ได้ไม่เลยอันนี้คือเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างแบบ
เออ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมกับเขาล้วนๆ
อย่างคนที่เขาเข้ามาด่าเราเงี้ยอย่างเช่นเขาบอกว่าพอเรารู้ว่าผู้หญิงนี้ขาไม่ดีเราก็เลยเทเขาอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกไง
คืออย่างที่ผมบอกผมยืนยันเลยว่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเขาแบบมีลูกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยพี่แต่ว่ามันเกี่ยวกับการโกหกอะ
โกหก
อืม
เท่านั้นเลยอะแล้วผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนอื่นก็มองว่าแบบเฮ้ยอะไรอะ
อืม
แล้วผมเชื่อเลยว่าแค่ครั้งแรก
อืม
ก็คงไม่แล้วอะคือเรื่องแบบนี้มันไม่ควรโกหกอะพี่เรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม เออ
มันไม่ควรโกหกอยู่แล้วอะมันเป็นเรื่องที่แบบสักวันก็ต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องก็บอกเขาว่าเราได้มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเนาะบอกคนที่ไม่เข้าใจที่มาด่าเราไง
เออ
ใช่ใช่ใช่คือผมก็ไม่ได้ไปว่าเขาเพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆเพราะผมเองผมก็ไม่ได้เคยไปนั่งแบบชี้แจง
อืม
เพราะผมมีความรู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันเป็นแบบเออเมื่อเราเคลียร์จบแล้วก็ตัดปัญหาไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
แล้ววันนี้ก็ move on มาที่ฟ้าใสแล้วก็ตอนนี้ก็คือจริงจัง
จริงจังครับใช่จริงจัง
แค่ไหนคะ
รักจริงหัวใจ
เพราะว่า จริงจังจริงจังครับคือน้องเขาให้ space ในการทำงานเราด้วยน้องเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ตัดสินเราแบบ ให้ความกดดันเราอ่ะคือไม่ว่าเราจะเลิฟซีน หนักหนาแค่ไหนหรือว่าแบบเล่นละครแบบ
อืม
ใน way นั้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้มานั่งแบบเฮ้ยพี่ดี้อย่านะอะไรอย่างเงี้ยเขาให้
เออ
space เราเต็มที่
อืม
เลย space เต็มที่เลยใช่เพียงแต่ว่าเราต้องบอกเขา
ทำอะไรก็ทำเลย ค่ะ
ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ขนาดไหนเรื่องนั้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อแม่เราล่ะครับว่าไงบ้าง
โอเคเขาเจอแล้วฮะ เจอแล้วพี่ก็คือกินข้าวเจอกันเรียบร้อยทุกอย่างโอเคเลยครับ
กลับมาครั้งนี้นี่หวังแต่ง
หวังแต่งไหมคือถ้าถามผมในใจลึกๆก็หวัง
อืม
ใช่แต่คืออย่างที่บอกคือน้องเขาก็ยังเด็ก น้องเขาก็24อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ยังต้อง เริ่มที่จะทำงานเรียนจบแล้วเริ่มที่จะทำงานเริ่มที่จะเข้าสังคมของวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังจะอยากให้สเปซเขานิดนึง เราก็ดูเขาเหมือนแบบ เขาเป็นเหมือนน้องเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนแฟนในคนเดียวกันนะเหมือนเราก็ดูว่าเฮ้ย เขาเติบโตมายังไงเราก็ดูแลเขาเออเขาจะโตมาเป็นแบบผู้ใหญ่แบบไหนอะไรเงี้ยคือเราก็คอยติคอยแบบชี้แนะไปในทางที่ดีอะไรอย่างงี้
ค่ะ อ่าโอ
ใช่ ให้เวลากับชีวิตเขามากกว่า
โอเค
เคขอบคุณค่ะอินดี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ